หมอร้านข้าวต้มที่ทุกอย่างในหน้านี้ ยี่สิบ บาทครับ ผมดูและอย่างอึ้งจนกระทั่งถามที่ร้านว่า ยี่สิบ จริงใช่ไหมครับ ที่ร้านบอก ยี่สิบ ของจริง และผมมาเจอร้านนี้อยู่ที่หนองแคสระบุรีครับ ตอนสั่งผมก็ไม่ยั้งแล้วสั่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งรัวๆมาก็สองคนซัดไปกี่จานก็ไม่รู้ และพอตอนมาเสิร์ฟผมก็ลุ้นไว้คุณไอจานเล็กๆ พวกนี้ไม่ได้ให้มาแบบมอมอแม่แม่นะ แล้วที่อึ้งไปกว่านั้นคือ ยี่สิบ บาทผัดให้ใหม่ทุกจานนะเฉพาะจานเล็กนะที่ ยี่สิบ จานใหญ่นี่คือเมนูแพงขึ้น ราคาก็ถูกแล้วให้มาสมน้ำสมเนื้อก็ว่าดีแล้ว พอผมลองไล่คีบแต่ละจานเข้าปาก คุณภาพอะคุณทำออกมาอร่อยมาก และพระเอกของคลิปนี้ก็คือหมูสับผัดหนำเลี้ยบนี่มันช่องหนำเลี้ยบป่ะเนี่ยที่พอผมจ้วงมากินพร้อมข้าวต้มนะอืคุณโคตรว้าวอะอร่อยมาก ผัดมาอย่างหอมเค็มนัวนุ่มชุ่มฉ่ำต้องสั่งข้าวต้มเพิ่มรัวไม่ยั้งอะแล้วมันอย่างแปลกอร่อยแปลกๆอร่อยเป็นผัดน้ำมันหอยเลยมั้งเนี่ยแต่มันอร่อยมากเลยนะซัดเกลี้ยงเมนูผัดผัดผมไม่ผิดหวังสักอันนะและร้านนี้คือร้านข้าวต้มเศรษฐีครับอยู่ที่หนองแคสระบุรีโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะคุณกลับจากสงกรานต์ถ้าผ่านเอาแวะได้เลย